ใครคิดว่าสงครามลดราคาถึงจุดต่ำสุดแล้วหาก้นเหวเจอแล้วคำตอบคือไม่ใช่ ยังมีต่อส่วนแบ่งของรถ อี วี ตอนนี้ก้าวกระโดดขึ้นมาถึงสองหลักแล้วและที่น่าสนใจก็คือไทยเจอประเด็นใหม่ล่าสุด ส่วนแบ่งของรถญี่ปุ่นในประเทศก็ลดลง แถมส่วนแบ่งส่งออกรถยนต์ที่ประกอบจากประเทศไทยออกไปก็ลดลงอีกต่างหากแซนด์วิชแหละครับสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากทางด้านของผู้บริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยหลายท่านด้วยกันนะครับเมื่อพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยและผู้ประกอบการรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นในประเทศไทยนะครับหกสิบสี่ ปีผ่านมานะครับณขณะนี้จุดเปลี่ยนขึ้นมากระแทกเร็วเหลือเกินในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ปีให้หลังพูดง่ายหลังตั้งแต่โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับอย่างท่านนี้บอกเลยนะครับว่าเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะ ตอนนี้สภาวะการใช้สงครามลดราคารถในประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถึงจุดต่ำสุดยังมีได้อีกถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือยังลดต่อได้อีกครับถามว่าเขาดูจากตรงไหนนะฮะเขาดูจากตรงนี้ครับว่ารถยนต์แบรนด์จีนที่ขายในไทยเนี่ยนะครับมีราคาสูงกว่าที่ขายในประเทศจีนเอาละส่วนหนึ่ง มันอาจจะเป็นมาจากว่าสมมติว่าเป็นการนำเข้ามาทั้งคันก็เจอภาษีสูงเลยถูกไหมฮะหรือว่าจะเอามาเป็นชิ้นส่วนในข้อตกลง เอฟ ที เอ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อประกอบกันปรากฏว่า กำลังการผลิตที่ได้ขนาดใหญ่ที่อยู่ในแผ่นดินแม่ของจีนเนี่ยมันมากกว่ามากมายกว่าในประเทศไทยเยอะเพราะฉะนั้นต้นทุนที่แผ่นดินจีนของเขายังไงก็ต่ำกว่าต่อให้มีโรงงานผลิตรถ อี วี ของจีนในประเทศไทยเมื่อเทียบกับต้นทุนแล้วยังไงนะครับต้นทุนในการผลิตรถ อี วี ที่จีนก็ต่ำกว่าต้นทุนที่ผลิตรถ อี วี จีนในประเทศไทยถูกไหมฮะดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ารถที่นำเข้าจากจีนทั้งคันมาขายในไทยเนี่ย มีราคาแพงกว่ารถที่ขายในจีนของเขาเองนะครับก็เลยทำให้ครับมีช่องมีรูมมีช่วงว่างในการที่จะลงราคาได้ต่อเนื่องนะครับทีนี้พอปรากฏว่าพอเข้ามาแล้วปรากฏว่าพอเจอแคมเปญสงครามราคาของรถจีนเสร็จปั๊บรถญี่ปุ่นก็เล่นบ้างนะครับจนในที่สุดตอนนี้มุมมองวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยกสิกรไทยโดยเจ้าหน้าที่อาวุโสรายนี้คือคุณหทัยวันตุงคธีรกุลเนี่ยนะครับบอกว่าราคาสงครามราคาไม่จบง่ายๆนะฮะ พอมันไม่จบง่ายๆตอนนี้ก็กลายเป็นว่าบางค่ายปรับลดราคามาชนกับราคาค่ายจีนแต่ราคาค่ายจีนยังลงได้ต่ออ้าวนี่เห็นไหมฮะทีนี้พอเป็นอย่างนี้แสดงว่าสงครามราคาไม่จบนี่คือในแง่ของราคากับปรากฏการณ์สงครามราคาไม่จบสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรครับเอ้า เกิดการเปลี่ยนส่วนแบ่งตลาดของประเภทเครื่องยนต์ถูกไหมครับกลายเป็นว่าคนไทยตอนนี้ก็มีการไปใช้รถประเภทแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า บี อี วี นะครับตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้วโดยเฉพาะอัตราเร่งจะอยู่ประมาณช่วงปี สอง ปีที่แล้วเสร็จแล้วอัตราเร่งก็มาเพิ่มอีกในปีนี้เพราะว่าแต่ละค่ายจีนแห่ลดราคาอีกนะครับกลายเป็นว่าส่วนแบ่งของรถ อี วี เนี่ย เพิ่มจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียวเลยซึ่งก็คาดว่าปีนี้นะฮะส่วนแบ่งเฉพาะรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนะครับในขณะที่ส่วนแบ่งของรถไฟฟ้าแบบ plug-in เสียบปลั๊กนะครับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขึ้นมาเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคือถึงตัวเลขมันจะหลักเดียวก็จริงนะแต่ว่าอัตราการเติบโตเนี่ยถือว่าก้าวกระโดดนะครับและอันนี้คือประเภทของเครื่องยนต์เขาเรียกว่าส่วนแบ่งตลาดของเครื่องของประเภทเครื่องยนต์ถูกไหมครับทีนี้มาถึงในแง่ของส่วนแบ่งแบรนด์จีนกับแบรนด์ญี่ปุ่นในไทยนะฮะศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดนี้ครับว่าส่วนแบ่งรถจีนในไทย ปีที่แล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้คาดว่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่จบแค่นี้จะขึ้นไปถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเพิ่มขึ้นมาถึงเท่าไหร่ฮะโอ้โห มี เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพียงแค่ข้ามปีนะฮะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายนะครับและในขณะเดียวกันมันก็ไปกินส่วนแบ่งตลาดหรือกินแชร์ของรถญี่ปุ่นนะฮะกินแชร์นั่นหมายถึงว่ากินตั้งโต๊ะแชร์กันนะฮะหมายถึงว่ากินส่วนแบ่งตลาดเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมฮะส่วนแบ่งตลาดรถญี่ปุ่นจากเคยมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะหดหายเหลือเป็นแค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลับกันแล้วครับกลับตัวเลขเท่านั้นเองฮะเคยมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะและสิ่งที่ตามต่อไปก็คือธุรกิจ dealer หันมาขายรถจีนตามเทรนด์ตลาดและกระแสของการใช้รถยนต์พลังงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ไฟฟ้าหรือไฮบริดหรือจะเป็น plug-in hybrid ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับและที่น่าสนใจต่อไปก็คือนี่แหละครับ ยอดขายรถยนต์รวมในไทยทำมาทำไปปีนี้ ก็จะเก่งๆสุด หกแสน คันอันนี้ตามมุมมองของศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะฮะซึ่งประเทศไทยเคยขายรถยนต์ได้ถ้าในภาวะปกติไม่ได้เจอภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแย่จนเกินไปเนี่ย แปดแสน มีนะครับบางปีหนึ่งล้านคันจากภาวะของมาตรการกระตุ้นแบบดึงความต้องการในอนาคตมาเติมก่อนเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าจะมองอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือญี่ปุ่นซึ่งเป็นแบรนด์รถที่ผลิตในประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มผลิต โทษนะต้องใช้ว่าเริ่มประกอบรถยนต์คันแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่ และเปิดเป็นตลาดอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ในประเทศไทยมาถึง หกสิบสี่ ปีเต็มๆเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นเองก็เลยต้องเจอสถานการณ์สองอย่าง ส่วนแบ่งแบรนด์ญี่ปุ่นในประเทศไทยหดลง เครื่องยนต์ที่เคยเป็นสันดาปของรถญี่ปุ่นหดลง ตลาดการส่งออกของรถญี่ปุ่นไปต่างประเทศโดยเฉพาะต้องแข่งกันในอาเซียนหดลงนะสามหดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นได้เลยครับคาดการณ์จากศูนย์วิจัยกสิกรไทยว่าไทย นะครับในการส่งออกรถยนต์อาจจะเหลือเพียงแค่ เก้าแสนสองหมื่น คันจากที่เคยส่งออกได้ถึง หนึ่งล้านคันนะครับ ที่ ที่แข่งยากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ต่างประเทศก็หันไปนำเข้ารถจีนเช่นซาอุดิอาระเบียออสเตรเลียอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับก็มันมีเรื่องของต้นทุนเข้าไปเกี่ยวข้องมันมีเรื่องของการตลาดการการทำการตลาดของรถจีนในต่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นแล้วเรื่องนี้แหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ ผมบอกว่า หกสิบสี่ ปีจึงเจอเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเรื่องที่ว่าสงครามลดราคาในประเทศไทยก็ยังมีอยู่นะครับ การกินแชร์ส่วนแบ่งของจีนญี่ปุ่นก็ยังมีต่อไปนะ การเพิ่มขึ้นของเครื่องยนต์ในประเภทที่เป็นพลังงานใหม่เมื่อเทียบกับสันดาปก็ยังเกิดขึ้นกันต่อไปเห็นไหมฮะ และการแข่งขันด้านการส่งออกของประเทศไทยในฐานะผู้ผลิตรถยนต์เพื่อการส่งออกก็กำลังเปลี่ยนไปโดยเฉพาะในแง่ของแบรนด์รถญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นที่น่ากังวลใจนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของหลากหลายอุตสาหกรรมในช่วงขณะนี้ที่กำลังเกิดการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญเลยนะครับ